สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ขอต้อนรับสู่รายการเราสุขเพราะธรรม ในวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปพบกับความไม่แน่นอนของชีวิตที่ทุกคนต้องได้พบ ในโลกที่ทุกอย่างดูเหมือนจะถูกวางแผนและควบคุมได้ โลกที่เราพยายามจะสร้างความมั่นคงในทุกๆด้าน ทั้งในเรื่องหน้าที่การงาน การเงิน และความสัมพันธ์ แต่ท่ามกลางความพยายามทั้งหมดนี้ ยังมีความจริงข้อหนึ่งที่หลายคนหลงลืมไป นั่นคือ โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ความจริงนี้อาจฟังดูน่าหวั่นไหว แต่นี่คือหัวใจสำคัญของหลักธรรมะที่สอนให้เราเข้าใจในกฎธรรมชาติของอนิจจัง หรือความไม่เที่ยงแท้ ซึ่งเป็นรากฐานของการใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีความสุขอย่างแท้จริง การเข้าใจหลักอนิจจัง ไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้าย แต่เป็นการมองโลกอย่างที่มันเป็น การยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลา และเมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้อย่างลึกซึ้ง เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเบาสบายใจมากขึ้น ไม่ต้องยึดติดหรือเป็นทุกข์กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ความไม่แน่นอนที่อยู่รอบตัวเรา หากเราสังเกตให้ดี จะพบว่าความไม่แน่นอนนั้นแทรกซึมอยู่ในทุกอณูของชีวิต ตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวที่สุด ไปจนถึงเรื่องใหญ่ที่สุดในโลก ธรรมชาติ ฤดูกาลเปลี่ยนแปลงไป ดอกไม้ผลิบานแล้วก็ร่วงโรย ท้องฟ้าที่สดใสก็อาจเปลี่ยนเป็นพายุฝนได้ในไม่กี่ชั่วโมง ร่างกาย เราทุกคนล้วนต้องเผชิญกับวัยที่เปลี่ยนแปลงไปจากเด็กสู่ผู้ใหญ่ และจากหนุ่มสาวสู่ความชรา ความสัมพันธ์ ความรักความผูกพันที่เคยแข็งแกร่ง ก็อาจเปลี่ยนแปลงได้ ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน ครอบครัว หรือคนรัก ล้วนมีช่วงเวลาที่ราบรื่น และมีช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับความท้าทาย การงานและการเงิน ตำแหน่งหน้าที่การงานที่เคยมั่นคง อาจเปลี่ยนแปลงไปได้เสมอ เศรษฐกิจที่เคยรุ่งเรือง ก็อาจเข้าสู่ภาวะตกต่ำได้ในพริบตา สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆ ที่ยืนยันว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่คงอยู่ตลอดไป ความไม่แน่นอนคือส่วนหนึ่งของชีวิต ที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เมื่อความไม่แน่นอนกระทบใจ ต้นเหตุแห่งความทุกข์ สาเหตุหลักที่เราเป็นทุกข์จากความไม่แน่นอน ไม่ใช่เพราะการเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้น แต่เพราะเรายึดติดและต่อต้านการเปลี่ยนแปลงนั้นต่างหาก เราคาดหวังว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามที่เราต้องการ เมื่อไม่เป็นเช่นนั้น เราก็เกิดความผิดหวัง เสียใจ และเป็นทุกข์ ความรัก เราอาจยึดติดกับความรักในรูปแบบเดิมๆ เมื่อความสัมพันธ์เปลี่ยนไป เราก็เสียใจ การทำงาน เรายึดติดกับความสำเร็จในอดีต เมื่อต้องเผชิญกับความล้มเหลว เราก็รู้สึกไร้ค่า สุขภาพ เรายึดติดกับร่างกายที่แข็งแรง เมื่อความเจ็บป่วยเข้ามา เราก็ทุกข์ใจ การยึดติดเหล่านี้ทำให้เราเหมือนพายเรือทวนกระแส เรายิ่งต่อต้านกระแสแห่งความไม่แน่นอนมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเหนื่อยและเป็นทุกข์มากขึ้นเท่านั้น บทเรียนที่แท้จริงจากความไม่แน่นอน การทำความเข้าใจในหลักอนิจจัง ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เรายอมแพ้และไม่ทำอะไร แต่มีไว้เพื่อให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีปัญญามากขึ้น การยอมรับความไม่แน่นอน จะทำให้เราได้รับบทเรียนที่ทรงคุณค่าดังต่อไปนี้ 1. เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง การยอมรับว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงแท้ จะช่วยให้เราสามารถปล่อยวาง จากความคาดหวังที่ไม่สมเหตุสมผลได้ เมื่อเราปล่อยวาง เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเบาสบายใจมากขึ้น 2. อยู่กับปัจจุบัน เมื่อเราตระหนักว่าทุกอย่างในชีวิตคือสิ่งที่มีคุณค่าชั่วขณะหนึ่ง เราจะใช้ชีวิตในปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่และมีความหมายมากขึ้น เราจะชื่นชมกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นการได้ใช้เวลากับคนที่เรารัก หรือว่าการได้ทำในสิ่งที่ชอบ 3. สร้างคุณค่าจากภายใน ความไม่แน่นอนทำให้เราเห็นว่า การสร้างคุณค่าจากสิ่งภายนอกนั้นไม่ยั่งยืน เราไม่สามารถควบคุมยอดไลค์หรือคำชื่นชมของคนอื่นได้ แต่เราสามารถสร้างคุณค่าจากภายใน เช่น การพัฒนาจิตใจให้มีความเมตตา การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นคุณค่าที่แท้จริง และจะคงอยู่กับเราตลอดไป สรุปชีวิตที่เข้าใจความไม่แน่นอน การเข้าใจว่าโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน คือการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของความคาดหวังที่ผิดพลาด เมื่อเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้อย่างหมดใจ เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข ไม่ต้องวิ่งตามความมั่นคงที่ไม่มีอยู่จริงอีกต่อไป และเราจะตระหนักได้ว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการครอบครอง แต่มาจากการที่เราสามารถอยู่กับทุกการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาในชีวิต ได้อย่างมีสติและมีปัญญา